กินข้าวกล่องเหรอคะ นี่จะไปไหน กินข้าว
Regardez libéré.
<laughs> สิไปหาลีเบแล้ว เลอีโก้บ่จะไปหาเจ้าหญิงบ่ว่าจะไปปารีสไปหาเจ้าหญิง เอาเกิบกับอันข้าวกล่องก็อยู่ใกล้กันเนี่ย อร่อยไหมในข้าวกล่องคนละอันค่ะ น้องเอริกก็กินเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ
Papa.
มาถึงแล้วนะคะ สะพานที่ใหญ่ที่สุดเหรอ ที่อยู่ในเงินของฝรั่งเศส สะพานแขวน สูงมากนะคะ หมู่บ้านเล็กกระจิต ทั้งใหญ่ทั้งยาว ใหญ่มาก สะพานข้ามภูเขา เดี๋ยวเราจะไปลงไปดูชัดๆกันข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ เราลงมาข้างล่างกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เด็กน้อยตื่นแล้วนะคะ ยังบ่ทันได้เซาไข้ดีปานใด แต่ว่าเรื่องเที่ยวนี่ อื้อหือ ขอแต่ว่าได้เที่ยว ไข้ไม่หวั่น ฮะเอลิส ไข้ไม่หวั่นเหรอ เป็นไข้กะอย่าบ่หวั่น ว่าแต่ได้ไปเที่ยวบ่ จนพ่อปู่ได้ตั้งฉายาให้มามา ไข้บ่ย้าน ย้านแต่บ่ได้เที่ยว เห็นไหมสะพาน สะพานใหญ่นะคะ หมู่บ้านเล็กนิดเดียว ไม่เล็กนิดเดียว เห็นนิดเดียว อะไร
Oui, il y a des fleurs, oui, viens là.
<laughs> เด็กน้อยเห็นดอกไม้บ่ได้นะคะ แล่นได้เลย โอ้ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ดอกไม้มาให้หม่าม้าเหรอ ขอบคุณค่ะ
Attends, elle a pas vu encore. Élise, donne la main, donne la main.
<laughs> อุ๊ย มื้อนี้เงียบดีขนาด บ่มีลม บ่มีอิหยังเลย
Stop, stop.
Là.
Viens là. Viens regarder le pont. Regarde le pont.
มาดู ดูสะพานใหญ่กันเร็ว เห็นไหม Voilà ที่เขาข้ามมาบางอย่างนี่นะคะ ใหญ่มาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดว่ะ เจ็ดหลัก
C'est le plus haut pont dans le monde, hein.
ใหญ่ที่สุดเพิ่นว่ะ ค่ะ หมู่บ้าน เห็นหมู่บ้านเลย นิดเดียว มาเป็นดอกเห็ด อยู่ตามภูเขา <laughs> ยิ้มอีหยังคือแลบลิ้นแบบนั้น <laughs> ยิ้มอีหยังคือแลบลิ้นจังซั่น <coughs> เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม ฟอร์มาด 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 เอลิส ฟอร์มาดหน่อย สวยงามมากค่ะ โอ้ย บรรยากาศรอบๆนะคะ ระหว่างทางที่เราจะไปปารีสนะคะป๊าป๊าก็เลยมาแวะก่อน บรรยากาศดีๆจ้ามื้อนี้ บ่ลมบ่หยัง นิ่งสงบมากเลยจ้ะ
Maman,
บ๊ายบายจ้า แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปจ้ะ
Lève tes lunettes.
เห็นดอกไม้ เห็นดอกไม้แน่บ่ได้เด้คนสวย บ่
Les blanches.
คนสวยกับดอกไม้เหรอ
Il n'y a pas de blanc.
ไปจ้ะ เราเดินทางกันต่อ แม่ชีขอบคุณค่ะ
Viens, Elise.
เอาดอกไม้มาหา เอาดอกไม้มาให้มามาอีกแล้ว <laughs> ฮะมาม่ามักดอกไม้บ่เอลิสฮะมาม่าชอบดอกไม้เหรอ
Oui, maman, elle aime beaucoup les ดอกไม้
La jaune.
ดิโชนเอาอีกแล้วโน่นั่นมันดอกไม้โอ้อีน้อยๆนี่เนาะ
Ah, maman,
<laughs> อีน้อยๆนี่กับดอกไม้ใบหญ้านี่ขนาดเลยฮะ
La
อุ้ย
Ouais,
Papa, c'est lequel ou le bail avec le bleu?
Tu vas faire le toboggan? Vas-y. Va continuer?
Non.
Oh, et oh, un bisou. Eh, j'ai droit à un bisou quand même.
Élise.
T'as fait le mur d'escalade?
Viens là, par là.
Mais quoi?
โอ้ ไปจ้า เราออกเดินทางกันต่อจ้า โอ้กินข้าวอีกแล้วเหรอเด็กๆฮะตื่นเป็นหลับขยับเป็นกินเลยเหรอฮะนิ่งเป็นหลับจันดอก นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินเลยนะคะฮะอร่อยไหมลิศแซ่บไหม
แซ่บจ้ะ
โอ้ดีมากจ้ะปวดไหนยกโปเลยโหช้องโปเลยเหรอปาดทีเธอตื่นมาแล้วก็กิน กินแล้วก็นอนต่อวะมื้อแลงบ่ต้องกินข้าวอีกบ่กินอีกอยู่บ่มื้อแลงกินข้าวตอน4 โมงแลงนี่ไปกินข้าวอีกตอนใดคะคุณหญิงฮะ ไปจ้ะ
Tu veux que j'essaye de mettre un peu de...
A few moments later.
Et ça, c'est la petite
ว้าว คืนนี้เรามาพักที่ โรงแรมหนึ่งคืนนะคะ โอ้โห เตียงนอน สามเตียงนอนนะคะ อันนั้นเตียงนอนเล็กสองเตียงนอน แล้วก็ หนึ่งเตียงนอนใหญ่ โอ้ โหอันนี้ห้องอาบน้ำค่ะ อาบน้ำฝักบัวนะคะ สีเพียงละ แล้วก็วะปากดง แล้วก็ห้องน้ำ
Essayez, essayez.
โอ้อันนี้จะนอนตรงนี้เหรอคะคืนนี้ โอ้ยอย่าตกที่นอนนะคะพูดนะพานอนนะเว้ย
Il va faire la douche.
แต่เฟลาดุชอาบน้ำก่อนเหรอ พี่ชายนอนข้างบนเหรอ เอลี่นอนข้างล่างเหรอ อย่าตกเด้อ
Non, bah.
ป๊าป๊านอนใจ
Alors, où je peux. Je pense que je vais finir ma nuit ici et que ta fille, elle va dormir avec toi, mais bon.
ละ ป๊าป๊าว่ามาม่ากับเอลิสก็สิได้นอนนี่ ป๊าป๊าก็สิได้นอนนี่ <laughs> พี่ไทยก็จะนอนข้างบนเหรอ ไม่ใช่เหรอ
J'espère que Pictaille.
ป๊าพามาทานข้าวร้านอาหารนะคะ เรามาทานข้าวร้านอาหารนะคะ ระหว่างรอ
I.
ระหว่างรออาหารนะคะ โอ้ อาหารน้องเอลิสมาแล้วค่ะ พริกไทยหิวข้าวอีกแล้วค่ะอยู่เทิงรถก็กิน มาหัวโรงแรมแกหิวข้าวอีกแล้วค่ะ สองสเต็กเลยเหรอ อะไรทานให้อร่อยนะคะ มาแล้วจ้ะของมาม่า ของป๊าป๊า ทานให้อร่อยนะคะป๊าป๊า กินข้าวเสร็จก็ต่อด้วยของหวานเหรอคะ ป๊าจิโถ อันเอื้อยคือกันนะคะ แล้วจะสิจอยได้จังใด กินข้าวแล้วก็ต่อด้วยของหวาน ไอศกรีมจ้ะ ฮะ ทั้งเอื้อยทั้งน้อง อุ้ยบังหนา บังหนาผู้มักกินของหวานพุ่นน่ะ โอลาละโอลาละ บายจ้ากินเสร็จแล้วเราก็ไปนอน พรุ่งนี้ก็เดินทางต่อนะคะ ไปเที่ยวต่อ
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะจ้า ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ